สวัสดีท่านผู้ชมตอนตีสี่ครึ่งนะครับ ผมมาอยู่ที่ที่ที่หนึ่งที่ น่าจะเป็นขวัญใจคนนอนดึกนะ อยู่ที่นี่นะครับ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ จะมาดูโซนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ดูว่า เอ๊ะมีร้านรวงตรงไหนที่ก็เปิดบ้างนี่ครับมิตรทาวน์ ยี่สิบสี่ โซนนะครับสามย่านมิตรทาวน์ไปดูกันนะ อยู่ในโซนที่อยู่ตรงข้ามกับวัดหัวลำโพงนะครับ Starbucks เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเปิดเป็นบางร้านนะครับ นี่ Starbucks ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านในเดินเข้ามาได้ครับ สบายๆ เค เอฟ ซี ก็เปิดเหมือนกัน เอ๊ะโอเค เค เอฟ ซี ไม่เปิด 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 เหมือนเขาปรับปรุงอยู่ ไม่เปิด ไม่เปิด แต่ Starbucks เปิดแน่นะครับ ขยับไปดูโซนนี้ โอ้โห นี่ Swensen's เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ คนมากินไอติมตอนตีสี่ครึ่ง <laughs> Swensen's เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นี่ ฟึบ นี่ อันนี้โซนด้านในจะไม่ จะไม่เปิดนะครับ เป็นโซนด้านนอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วยังมีลูกค้ามีน้องๆ คือส่วนใหญ่เป็นนิสิตเนาะ คนที่นอนดึก มากินนู่นกินนั่นกินนี่ เดี๋ยวเราลองดูไปที่ชั้นล่างกันนะครับ เป็นชั้นใต้ดิน นะ โอ้สบายเลยว่ะ มีบิ๊กซีอยู่ข้างล่างครับ เพื่อนๆพี่ๆ บิ๊กซีอยู่ด้านล่างเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน นี่ โซนนี้ สบาย มีร้านขายยา เห็นปะ โซน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อเมซอนก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนกันชั้นล่าง อืม นี่นะครับ อเมซอนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ยังไม่หมดแค่นี้ พาไปดู อันนี้เป็นจุดเชื่อมโยงไปที่ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แต่ว่ายังไม่เปิดนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครว่ะ แต่นี้จะไม่ ยี่สิบสี่ นะ แต่ปิดดึก ปิดดึกมาก แต่จะไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ปิดดึก ผมเคยมากินอยู่ เตี๋ยวเรือพระนคร ปิดดึกแต่ไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำไม่ได้ว่าตีอะไร แต่ปิดดึก นะครับ ที่เป็นชั้นล่าง ชั้นล่างก็ ไม่ค่อยมีละ เป็นโซนนี้ นี่นะครับ โดยรวมครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมใครที่เป็นคอนอนดึก วันนี้ผมเตรียมข้อมูลอยู่ เตรียมข้อมูลอยู่ วันนี้มีงาน นอนไม่หลับก็เลยมาที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่ สะใจคอนอนดึกจริงๆ อย่างน้อยๆมีสตาร์บัคให้นั่ง และกาแฟให้นั่งเนาะ มีอเมซอนให้นั่งได้ เลือกได้ มีบิ๊กซีให้ จับจ่ายใช้สอยได้ แวะมาได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันดีนะ ผมเป็นคนชอบตอนกลางคืนด้วย มากันได้ที่ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ข้างๆคณะ นิเทศศาสตร์ด้วย นะครับ